ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะครับ หมูเด้งพิชิตใจคนทั่วโลก คว้ารางวัลบุคคลมีสไตล์แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ จากนิวยอร์กไทม์ ในยุคดิจิตอลที่ความไวของข้อมูลเปลี่ยนโลกได้ในชั่วพริบตานะครับ น้องหมูเด้งฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ฉุดไม่อยู่ ไม่เพียงแค่ความน่ารักเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับคาแรคเตอร์สุดเกรี้ยวกราดและเป็นเอกลักษณ์จนพิชิตใจคนทั่วโลก โดยล่าสุดนะครับ ชื่อของหมูเด้งถูกจารึกเป็นหนึ่งใน หกสิบสาม บุคคลที่มีสไตล์แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ โดย New York Times สื่อชั้นนำระดับโลกที่กล่าวถึงหมูเด้งอย่างน่าประทับใจว่า She bit, she screamed, she conquered heart the world over. เธอสวย เธอเด้ง เกรี้ยวกราดและเธอยังพิชิตใจคนทั่วโลกนั่นเอง หมูเด้งไม่ได้เป็นแค่สัตว์น่ารักนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขที่เชื่อมโยงผู้คนในยุคที่ทุกคนต่างโหยหาความสดใส ความสำเร็จนี้สะท้อนพลังของสื่อดิจิทัลที่สามารถสร้างเรื่องราวของมุมเล็กๆในประเทศไทย ให้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกได้อย่างทรงพลัง เพียงคลิปสั้นๆนะครับ ความน่ารักขี้เล่นของน้องหมูเด้งถูกแชร์อย่างถล่มทลาย และยังกระตุ้นความสนใจให้กับฮิปโปแคระสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งเหลืออยู่ไม่เกิน สามพัน ตัวทั่วโลก การคว้ารางวัลครั้งนี้นะครับ ยังไม่ใช่เป็นเพียงแค่การยกย่องสไตล์ แต่เป็นการสะท้อนพลังที่หมูเด้งมีต่อผู้คนนั่นก็คือพลังแห่งการสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และเป็นการเชื่อมต่อหัวใจของคนทั่วโลกเข้าด้วยกัน ดังที่กล่าวไว้ว่า บางครั้งความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆที่จริงใจที่สุด ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ปรากฏการณ์หมูเด้งพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด ก็ยังมีความสุขเล็กๆที่ทำให้หัวใจทุกคนนั้นเต้นแรงขึ้นได้ด้วยสไตล์ที่ไม่เหมือนใครจากฮิปโปแคระตัวน้อยที่สวยเด้งเกรี้ยวกราดและครองใจคนทั่วโลก
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ